คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าสถานการณ์โรคโควิด -19 ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศก็ยังคงเป็นที่น่ากังวลกันอยู่มากพอ่สมควรนะไม่ว่าจะแวดวงไหนวงการไหนแหละก็ต้องกังวลรวมไปถึงวงการบันเทิงของเราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกันเยอะเหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกลิเกคนดังพี่เอ
ใช ค่ะ อืม อืม
ไชยาไม่ธรรมดาคนนี้แหละค่ะคุณ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็คือมีงานแสดงลิเกเนี่ยติดต่อเข้ามาเยอะถูกไหมในช่วงนี้พอจะรับงานอีเวนต์ได้แล้วก็รับงานกันเอาไว้เยอะมากนะคะ
เออ อืม
อย่างถ้าเกิดว่าอ้าวถ้าโควิด -19 กลับมาระบาดในประเทศไทยอีกรอบอย่างเงี้ยชาวบ้านเอ่ยคนหาเช้ากินข้ามก็จะลำบากอีกครั้งยังไงก็ตามพี่เอก็เลยฝากย้ำฝากเตือนคนไทยฝากบอกการ์ดอย่าตกนะตั้งการ์ดกันดีๆตั้งให้สูงกว่าเดิมด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมอันนี้สำคัญสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆนี่ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่เรายังต้องทำกันเว้นระยะห่างทางสังคม
เออ
Social Distancing โอ้โหอันนี้ขาดไม่ได้เลยยิ่งเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านไปอีกนะบางคนไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือมีโอกาสได้ไปงานอีเวนต์ไปดูคอนเสิร์ตต่างๆนานาแบบนี้ก็ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวด้วยจ้า
ค่ะ
ลิเกพี่เอล่ะคะกลับมาหรือยังเอ่ย
เริ่มกลับมาแล้วครับแต่ของพี่เนี่ยของพี่ที่เคลียร์ได้เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณเดือน ปลายเดือนนี้เดี๋ยวเข้าหน้ากฐินแล้วอะไรแล้วครับผมแต่ตอนนี้นะอยากจะฝากกับทุกๆคนนะครับเวลาที่ไปเที่ยวกัน
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็เที่ยวกันอย่างระมัดระวัง
ค่ะ
เราก็ต้องป้องกันด้วยในตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ โอ้เห็นบางคอนเสิร์ตเนาะวัยรุ่นเต้นกันต่างจังหวัดเบียดกันนะพี่เอ
นั่นแหละผมฝากเอาไว้ด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราสนุกได้แต่เราต้องมีสติ
คุณผู้ชมอันนี้จริงนะสนุกได้แต่เราต้องมีสติมากๆไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้นะคะเอานี่มาพูดถึงเรื่องลูกสาวกันบ้างดีกว่าน้องแป้งกำลังอยู่ในวัยแบบว่าโอ้สวยสวยขนาดนี้ต้องมีหนุ่มๆมาจีบแน่เลยเพราะว่านี่พ่อเอ
อืม ใช่
ไชยาเขาว่าห่วงลูกสาวมากนะแต่ตอนนี้น้องแป้งงอนพ่อเอ
จริง
ไชยาจ้ะเพราะว่าไม่มีเวลาให้พี่เอก็เลยบอกกับเราบอกว่าพ่อก็งอนลูกเหมือนกันแหละอ้าวซะอย่างนั้นต่างคนต่างงอนจริงๆต่างคนเนี่ยต่างทำงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะพอพี่แจ๊กกะรีนแอบแซวว่าเอ๊ะที่ไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยหรือว่าน้องแป้งจะมีหนุ่มๆมาตามจีบหรือเปล่าไปดูปฏิกิริยาของพี่เอ
อืม เออ
ไชยาที่ขึ้นชื่อว่าหวงลูกสาวไม่แพ้พ่อคนไหนในปฐพี
อย่ามาพูดเลยพ่อก็น้อยใจไม่ค่อยเจอเขา
อ้าวเหรอ
งอนกันอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางอะไรแบบนี้ครับ
แล้วใครงอคะพ่อแม่ไอ้ยพ่อลูกเนี่ย
พ่อนี่แหละเขาไม่เขารู้
ไม่ใช่ลูกมีหนุ่มนะคะ
ฮะ
หายไปเนี่ย
ไม่อย่ามีสิอย่ามีสิอย่ามีสิ
ไม่รู้ไม่รู้เห็นถ่ายละครหลายเรื่องเออ
นึกว่าหนูไม่ได้อะไรมาก็พี่ก็ไม่ต่างจากลุงรงสักเท่าไหร่หรอก
เออ
พี่ก็พอๆกันนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ปากก็หวงหวงนะครับแต่ตอนนี้ว่ามันก็ต้องอยู่ในกรอบเพราะว่า เป็นลูกสาวถ้าลูกชายก็จะอีกอย่างหนึ่ง
ก็เป็นธรรมดาแหละคุณพ่อก็ต้องห่วงลูกสาวไม่ไว้หนวดไม่ได้แปลว่าไม่ดุดุ
น้องแป้ง ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่านี่พ่อเอนะถ้าทางจะ
ค่ะ
ถามจากนักข่าวแน่นอนไปไหนระวังตัวนะ
ใช่หรือว่าพี่แจ๊กกะลีนรู้อะไรมา
เออนะคะ
<laughs> ไม่มีค่ะพ่อเอใจเย็นๆนะจ๊ะน้องเอใจเย็นๆนะจ๊ะน้องแป้ง